ขอต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์รีวิวแหล่งรวมบทวิเคราะห์เชิงลึกรีวิวละเอียดและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับยานพาหนะสมรรถนะสูงและเครื่องจักรทางทหารสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลกสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดนวัตกรรมทางการทหารของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กำลังยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยอย่างแท้จริง พบกับรถถังหลักแห่งยุค สองพันยี่สิบห้า Oplot ของประเทศไทย ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งพลังการออกแบบที่ทันสมัยและความพร้อมรับมือกับสนามรบยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ รถถัง Oplot ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาโดยความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและยูเครน ได้รับการปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศ สภาพอากาศเขตร้อนและภารกิจเฉพาะของกองทัพไทยตัวรถถังมีดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยโทนสีขาวตัดกับน้ำเงินที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของชาติไทย และดูทันสมัยในทุกมุมมอง ภายใต้รูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งคือระบบเกราะที่ล้ำสมัย พร้อมเกราะปฏิกิริยาระเบิดแบบเอราที่ช่วยป้องกันการโจมตีด้วยกระสุนพลังสูงและอาวุธต่อต้านเกราะขั้นสูง ระบบป้องกันยังรวมไปถึงเครื่องตรวจจับแสงเลเซอร์ ระบบยิงระเบิดควันและเทคโนโลยีต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเมื่อเผชิญสถานการณ์อันตราย หัวใจของ Oplot สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง อี กำลัง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าที่ให้ความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบเกียร์ไฮโดรเมคานิกช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพด้านพลังงาน แม้น้ำหนักจะอยู่ที่ราว ห้าสิบเอ็ด ตันรถถังคันนี้ยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัว ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบในภูมิประเทศที่ซับซ้อนของไทย ด้านอาวุธรถถัง Oplot มาพร้อมกับปืนใหญ่แบบลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดสูงหรือกระสุนต่อต้านรถถังนอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องปืนได้อีกด้วย ระบบปืนติดตั้งเครื่องรักษาสมดุลสองแกนทำให้สามารถยิงได้แม้ขณะเคลื่อนที่ อีกทั้งยังมีปืนกลร่วมแกน เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับป้องกันภัยจากอากาศยานหรือทหารราบ ระบบควบคุมการยิงนั้นใช้เทคโนโลยีชั้นสูง เช่นกล้องอินฟราเรดเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และคอมพิวเตอร์ประมวลผลทางออลิสติก ทำให้สามารถเล็งเป้าได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพแสง ผู้บังคับการรถถังและพลปืนต่างมีระบบมองเห็นแยกจากกัน ทำให้สามารถค้นหาเป้าหมายและยิงได้พร้อมกัน เพิ่มประสิทธิภาพการทำลายในสถานการณ์รบอย่างต่อเนื่อง ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้ใช้งานได้สะดวก โดยมีลูกเรือสามคนได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยลดจำนวนลูกเรือและเพิ่มอัตราการยิง ภายในยังมีระบบปรับอากาศที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย เพื่อให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์และลูกเรือทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลานาน ภายนอกยังมีการปรับปรุงเพิ่มเติม เช่นเกราะข้างแบบแยกชิ้นระบบรองรับแรงกระแทกที่ดีขึ้น และระบบช่วงล่างที่แข็งแรงขึ้น ทำให้สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนและเพิ่มความทนทานในสภาพพื้นผิวที่หลากหลาย สีขาวน้ำเงินที่เห็นไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยลดการดูดซับความร้อนจากแสงแดดในพื้นที่ร้อน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ Oplot สองพันยี่สิบห้า คือระบบการสื่อสารและการจัดการยุทธบริเวณแบบดิจิทัล ที่สามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆ รวมถึงโดรนและหน่วยควบคุมทำให้สามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวและทำงานร่วมกันได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญสู่สงครามยุคเครือข่ายที่กองทัพไทยกำลังมุ่งสู่ การลงทุนในรถถัง Oplot ถือเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของกองกำลังภาคพื้นดินที่มีความทันสมัย มีความยืดหยุ่นสูงและมีอำนาจการทำลายล้างที่น่ากลัว รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้แสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะกับการใช้งานภายใต้ยุทธศาสตร์และสภาพแวดล้อมของไทยโดยเฉพาะ รถถัง Oplot สองพันยี่สิบห้า ของกองทัพไทยจึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องจักรสงคราม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือระหว่างประเทศ วิศวกรรมล้ำสมัยและพลังป้องกันประเทศที่แท้จริง ด้วยพลังการยิงการป้องกันและความคล่องตัวที่ผสานกันอย่างลงตัว รถถังคันนี้พร้อมแล้วสำหรับการเผชิญหน้ากับสนามรบยุคใหม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการรีวิวจากออโต้คาร์รีวิววันนี้หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะสุดล้ำ เทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่และการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรสมรรถนะสูง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และข้อมูลเด็ดๆในทุกตอน